หลวงพ่อองค์ดำ หมอยาอันวิเศษแห่งเมืองนาลันทา ห่างจากเมืองราชคฤห์เมืองหลวงของแคว้นมคธเป็นระยะทางหนึ่งโยชน์จะมีเมืองเล็กๆชื่อว่านาลันทา เดิมเมืองนี้เป็นบ้านเกิดของพระอัครสาวกเบื้องขวาผู้เป็นเลิศด้วยปัญญาคือพระสารีบุตรต่อมาหลังจากพระสารีบุตรนิพพานนางสารีพรามณีโยมแม่ของท่านจึงเปลี่ยนบ้านที่ใหญ่โตให้กลายเป็นวัดในพระพุทธศาสนาซึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกวัดบ้านพระสารีบุตรก็กลายเป็นสถานศึกษาพระพุทธศาสนาเมืองนาลันทาที่ค่อยๆเจริญเติบโตจนกลายเป็นมหาวิทยาลัยนาลันทาศูนย์กลางการศึกษาของพระสงฆ์ทั่วทั้งแผ่นดินในเวลาต่อมามาถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนาลันทาในขณะนั้นคือท่านธรรมปาละมีความตั้งใจสร้างพระเพื่อเป็นพระประธานประจำอโรคยาวิหารอันเป็นสถานรักษาพยาบาลภายในมหาวิทยาลัยโดยท่านให้คนไปขุดเอาหินแกรนิตจากภูเขากาลศิลาตามที่ท่านบังเกิดนิมิตจากนั้นจึงให้ช่างที่มีฝีมือแกะสลักออกมาเป็นองค์พระพุทธปฏิมาที่งามสมบูรณ์ซึ่งก็คือหลวงพ่อองค์ดำในวันที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ดำภายในอโรคยาวิหารของมหาวิทยาลัยนาลันทาท่านธรรมปาละได้เชื้อเชิญบุคคลสำคัญมากมายไปร่วมเป็นสักขีพยานโดยมีพระเจ้าเทวปาละกษัตริย์ผู้ปกครองแคว้นมคธเป็นประธานฝ่ายคารวาสและมีพระเถระสำคัญจากพุทธคยาตลอดจนที่อื่นอีกมากมายเพื่อร่วมในพิธีบวงสรวงบูชาพระรัตนตรัยและสมโภชหลวงพ่อองค์ดำเนื่องจากพระพุทธปฏิมาองค์นี้จะกลายเป็นพระสำคัญที่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจและช่วยบรรเทาวิบากกรรมในด้านโรคภัยไข้เจ็บด้วยพุทธานุภาพให้แก่ผู้ป่วยทั้งปวงเพราะโรคบางโรคเกิดจากอุตุนิยามคือดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบางโรคเกิดจากการบริโภคอาหารไม่ถูกหลักบางโรคเกิดจากอวัยวะภายในเสื่อมสภาพบางโรคเกิดจากอุบัติเหตุบางโรคเกิดจากสภาวะทางอารมณ์และบางโรคเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้โรคที่หาสาเหตุไม่พบนี่เองได้ถูกเรียกว่าโรคกรรมวิธีการบรรเทาโรคกรรม ในขณะนั้นคือการใช้พุทธคุณเข้าช่วยให้ระงับซึ่งการใช้พระพุทธคุณเข้าช่วยเดิมมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเช่นคราวที่พระพุทธเจ้าไปช่วยระงับภัยพิบัติที่เมืองไวสาลี หนึ่งในภัยพิบัติครั้งนั้นคือโรคระบาดหรือการที่พระพุทธองค์ทรงมีเมตตาระงับอาพาธให้แก่พระสงฆ์ด้วยโพชคังคปริตเป็นต้น แม้แต่ประเทศไทยตั้งแต่โบราณมาก็มีการรักษาโรคที่ถูกตีตราว่ารักษาไม่หายหรือโรคที่เป็นเรื้อรังอย่างไม่พบสาเหตุ ด้วยอำนาจของพุทธคุณหรืออำนาจของคุณพระซึ่งหมอยาที่เก่งกาจมักต้องเรียนวิชาสมาธิ วิชาบริกรรมคาถาการใช้คุณพระคุณครูบาอาจารย์เข้าช่วยควบคู่ไปกับการเรียนรู้วิชาทางยาเพื่อให้สามารถรักษาโรคได้ดียิ่งขึ้นไปด้วย ด้วยเหตุนี้การสร้างหลวงพ่อองค์ดำในคราวนั้นจึงมีเจตจำนงในการสร้างเพื่อให้เป็นพระพุทธรูปแห่งการรักษาโรคกรรม